การเปลี่ยนหัวเข็มอินซูลินนะคะ นี่หัวเข็มจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็หมุนหมุนเนี่ยแบบนี้เลย ออกมาก็เรียบร้อย ก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ เช็ด เช็ดอันนี้เรียบร้อย แล้วก็ได้เข็มมาใหม่ เอาเข็มอันใหม่ออกมา ดึงตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปหมุนให้แน่นนั่นแล้วเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงตัวนี้ออกนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือการเปลี่ยนหัวเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเวลาเช็ดก็จึ๊บเห็นไหมเห็นไหม จะไปเหมือนเดิมเปลี่ยนไปแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวเข็มนี้นะคะ เราก็จะมีขวดเก็บค่ะ ขวดที่สำหรับทิ้งเข็มนะคะ แล้วเราก็จะไปทิ้งที่โรงพยาบาลมันเพราะว่าเป็นขยะติดเชื้อค่ะ ทิ้งลงไปได้